เอามาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับส่งง่วงงามครับ คุณพ่อจอมครับ
เออบ้านนายุ่ม
คุณพ่อจอมคุณแม่ยังนี่
เมนวน
แม่นวลเด้อนี่บ้านยังนี่พ่อ
บ้านนายุ่มครับ
บ้านนายุ่งเด้อเอามาส่งทงไฮทงหน้านี่เป็นง่วงงามครับ
หอดบองหอดบอน
นี่ ไปเอามาจากคอกเพราะว่าปิดหน้าคอกเลยบางหันเป็นแม่แยกลูกมาเด้อพี่น้องนี่ ไปเขาคอกเขารักคุณพ่อ
ครับผม
ไปเขาคอกเขารักผุนคอกคอกงัวคุณพ่อครับ
ครับ
งัวงามก็มีได้อยู่ทั้งในคอกนั่น
เออ
นี่ เดี๋ยวเสียคองบ่
ง่วงงามง่วงงาม
ตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปดบ่าวตึงสิไปส่งเรื่องเรื่องลงท่าครับของบ่าวตึงตัวนี้ครับ ติดมาน้ำกันเลย
เออ
มาส่งห้องคุณพ่อก่อนนี่
เออ
เพิ่นไปปิดเอานาคอกก็พ่อว่านมังหันครับ
เออ
อุ้ยแม่บักใหญ่แดงๆจึงครึงเลยพุ่นน่ะโตจริงแห่งใหญ่
มาฟาร์มมาจอมง่วงงาม
พอพ่อจอมง่วงงามครับเพิ่น
เออ
เคยเลี้ยงง่วงงามเด้
เออง่วงงาม
ง่วงธรรมดาเพิ่นบ่เลี้ยงเด้นี่
เอออ่ะ
เบิ่งครับ นี่
พูดอ้าวอ้าว
เบิ่งครับ ใหญ่แห้งเดี๋ยวไปชมข้างในเขาคอกได้แล้วพ่อบัดนี้
เออ เบนเบิดเลยไล่ไป
บ่
ไล่ไปก็ได้ มา
อู้
หัวหัวใหญ่ตัวนี้
งัวคาแสนพุ่นตัวนี้
หัวแสนไปที่
โอ้ยงัวคาแสนพุ่นน่ะนี่ยังยังอยู่เด้พี่น้องคาแสนนี่
เออ ถึงว่าคาแสน
เบิ่งครับ <laughs> ท้องท้องอยู่บ่พ่อ
บ่ได้สมครับแยกลูกออกบ่ได้สมครับ
บ่ทันสมบ่ อู้ใหญ่ ว่ามันสร้างน้องสร้างพุ่นตัวนี้
เออ สูงร้อยห้าสิบกว่าพี่หรอก
ปาดงัว
เออ
ผู้ พุ่นน่ะตัวนี้ท้องแล้วบ่พ่อ
นี่ลูกตัวนี้นี่ลูกน้อยนี่ลูกน้อย
แม่นบ่โอ้
ลูกไปสามเดือน
แม่ลูกพุ่นลูกเพิ่นครับอยู่ข้างนอก
ลูกสามเดือนเออ ลูกสามเดือนตัวนั้นท้องแล้วนั่น
พ่อจอมพ่อจอมงัวงาม
ตัวนั้นท้อง
พ่อจอมงัวงามบ้านนายุ่ง
เออ
ฟาร์มเพิ่นก็เฮ็ดไว้ทุ่งนาพี่เด้พี่น้อง
เออเฮ้ยจอม
พี่ โอ้เพิ่นมักแต่งัวใหญ่ตัวนี้
ง้อใหญ่
งัวใหญ่งัวงาม
ครับผม
งัวมีหลายล็อกแท้นี่
หลายเห็ดล็อกไว้
โอ้
เออ
ตัวนี้ท้องบ่พ่อ
บอบอครับเพราะสมยังสอง
หัวหลุนหัวหลุนครับพี่น้องงามเด้
เออหัวแสนราคาที่ที่
งัวคาแสนหมดทุกโต
เออ ปวดตัวผลยังสมแล้วสมไปแล้วคุณ
โอ้พุ่นก็งามครับตัวนั้นก็ท้อง
สมไปแล้วตัวไหนคุณ
ตัวนั้น
สมแล้ว
เปิดราคาอยู่บ่นั่น
บ่ได้เปิดครับเพราะว่าราคามันจึงถือแข้ง
บ่ทันเปิดจักโต โอ้คันได้แสนก็สิขายคือเก่าเนาะ <laughs> เออคันแสนก็สิขายคือเก่าพี่น้อง
ห้อยคันได้แสนกันสิลองเบิ่งอยู่ คันแสนก็อยากลองเบิ่งอยู่ครับ
โอ้ยผี
ผมเหมือนบ่ได้ปานนั่นหรอก
ขี่เครื่องแข่ง
ครับ
พ่อจอมงัวงามบ้านนายุ่งเด้อ
เออสนใจมาเบิ่งมาส้มรถ
บ้านนายุ่งมันตำบลหยังล่ะพ่ออยู่
ตำบลไม้กอนครับ
ตำบลไม้กอน
ตำบลไม้กอน
อำเภอหยังล่ะพะนาบ่
อำเภอพะนาเข้านี่แหละครับ
โอ้อำเภอพะนาครับพี่น้องครับ
อำเภอพะนา
ใกล้ๆบ้านอูนต้น
ครับมันอูนี่มันอูอยู่นี่
อูสะเภา
อูตะพ่อเข้านี่ละ
เอออูสะเภา
เออ คัดสองขาง้อใหญ่ง้อหยังมาส้มมาเบิ่ง
จุบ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 
เออที่นี่ลูก เออ
ห้อยบรรณามาเบิ่งนี่หลงเด้อยู่นำคุณพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวดีแฮง
เออ
เลี้ยงงัวให้จ่อยให้เป็นงัวอ้วนนี่อยู่นี่
เออสู้สู้ไว้ ลองเบิ่ง เนี่ยมาของใหญ่เนาะ
เออ อันนี้ลูกพ่อหยังพ่อ
ลูกว่าซี่ไว้เป็ดเป็ดหาถ้าอยากซี่ไว้
ลูก ซี วาย แปดแปดห้า
เออครับครับเนียนอยู่ดอก
บ่แม่น ซี วาย หนึ่งสามสามตัว
บอครับบอ
ซี วาย แปดแปดห้า
ซี่ไว้เป็ดเป็ดหา
โอ้ผมจะ
ถ้าญาติเพิ่นอิหยังล่ะเพิ่นว่า
ผมจะเคยได้ยินผมจะเคยได้ยิน
เออ
นี่งามคือกันในตัวแม่อย่างดี
ตัวเมครับตัวเม
อู้แต่ว่าตัวนี้เอามาสีดีนะพ่อเนาะนี่
ครับเนี่ยมักสี
โอ้คุณพ่อตาถึงได้ไปไปปุ๊บมักปั๊บเลย
มักสีมักสี
เอาขึ้นรถมานำเลยนี่
เออ เออ
ใช้เวลาเบิ่งบ่พอนาที
<laughs> จะจังไหนแล้วมักของใหญ่เนาะ
พอคุณพ่อเพิ่นตาถึงนะเบิ่งคราวเดียวก็จักว่าตัวใดง่วงงามบ่งามนี่
ครับ
นี่ เพราะว่าเพิ่นเคยเรียนงัวมีแต่หลักแสนมา
เออ
พูน สมัยนั้นก็สุดยอด
ครับผม อ้าวเบิ่งทั้งข้างก็ได้เป็นงวดสมัยนั้น
เฮ้เบิ่งงัวค่าแสน
แสนกว่าได้ซื้อมาทุกที
แสนกว่า
เออ
มันได้ลูกจักตัวแล้วพ่อตัว
เป็นลูกสองนะครับลูกสองโตแล้ว
ลูกสองเนาะ
เขาแยกลูกออกแล้วยังรอผสมบานนี่
โอ้ ราคาแสนกว่าครับตัวนี้
ผู้เหมือนบ่ถึงดอก
ทุกมือแสนหนึ่งก็สิขายคือกันเนาะพ่อเนาะ
ขาย
<laughs> กันได้แสนหนึ่งก็สิขายคือกัน
ก็ได้ ก็ได้แถมหนึ่งอีก
<laughs> นี่ให้เบิ่งหน้า <laughs> โยนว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 น
ขาย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาจาก เอองัวใหญ่
วน
เออ
นี่
เออ
อ่าพอหอมปากหอมคอพี่น้อง เดี๋ยวสิเดินทางไปเรื่องนกท่าต่อครับบ่าวตึงครับ
ครับผม
ส่งลูก เค เอฟ หกแปดครับ
เออ
นี่มาส่งคุณพ่ออยู่ทงไฮทงหน้าครับพูนทางเขาครับ ทางเขาดีแห้งพูนนะใครเนี้ยฝนบ่ตก
มาบ้าน เออบกเรียแหงถนนนี้เลยละ
อืม เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชกับคุณพ่อคุณพ่อหยังก็
พ่อจอมครับพ่อจอมพ่อจอมง่วงงาม
พ่อจอมง่วงงามครับกะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เด้อนี่แหละพ่อจอมนี่แหละ
โอ้ ครับผม
ไปมาหาแวได้ง่วงงามสุดยอด
ครับครับครับใครอยากได้มาส้มเบิงมาเบิงเอา
เออ
เอ
<laughs> สวัสดีครับ
อ